แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Block Strike นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปเนาะ ขี้เกียจจัดประหยัดจริงสัตว์ เราจะมาเล่นซอมบี้เอ้ยซอมบี้ survival เอ้ยซอมบี้ survival ประตูซอมบี้เปิดนะเปิดเปิดบ้านห้อง เต็ม ไม่ครับอ๋อแล้วมึงสร้างทำไม มาวัดใจกันเดโอเค กูวัดได้เว้ย กูเทพ แล้วมึงวางให้ดีๆนะ กูเทพตอนยังไง กูเทพยังไง กูตายยังไง มากัดนะ เดี๋ยวผมบอกมันปั๊บว่าผมถ่าย ก็ถ้าเราเบื่อตอนนี้ก็ คุณก็ทำการย้ายไป ไม่ใช่ละ อะไรนะ กด กด เออ กด อ่ากันแป๊บปู เป็นคนดีเลย เออชื่อผมต้องทำการฆ่ามัน เรียบร้อยฮะ
แต่ก่อนผมเป็นชาวไร่ไปโน่น
เดี๋ยวบอกช่างมันแป๊บ มันบอกสัตว์
อยู่หัวก่อนก่อนอยู่
สงสัยมันไม่อยากให้ฆ่า
แล้วก็จะสอนลูกหลานให้เดินตาม พระเจ้าอยู่หัว ก็ผมก็จะยึดถือแบบรัก พระเจ้าอยู่หัวเลยดำริเลยว่าให้รักป่ารักน้ำผมก็จะเดินตามรอยตามเลยก็จะ
มันก็จะทำการสุ่มผมนะ
ทำ พอเพียง ที่ท่านเคยสั่งสอนลูกหลาน ให้อยู่อย่างพอเพียง
ผมก็จะทำการขึ้นไปวันนี้นะครับ เจอจะบอกทำไม
โดยหลักครั้งแรกเนี่ยจราจรโครงการก็ทำการจราจร
โอ้ย ขึ้นไม่
ทีนี้เหมือนกับว่าเราจราจร
เอาไม่มันบอกไม่ทัน
ก็มี โครงการต่างๆเข้ามาก็ประเมินคน
เกมเมอร์เอาไม่ใช่
ถ้าเรา มีความรู้มีอะไรเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะช่วยในการฟื้นคืนชีพในที่เกิดเหตุได้เลย เพราะตำรวจเป็นทางทางทางผู้บังคับบัญชาครับท่านก็เล็งเห็นแล้วว่า
ชื่อยาว
โครงการนี้ นะครับเพราะว่าตำรวจไปอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็เอาไปเราไป อบรมกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับทั้งปฐมพยาบาลต้นการเรื่องเลือดการ
มันบอกไม่อยากดูช่างหัวแม่งดิ
ดามการแล้วก็การฟื้นคืนชีพแล้วก็ มีการช่วยคลอดฉุกเฉินก็มี เราก็ต่อเนื่องจากโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับใน
ไม่ทันเห็น
สภาพ
มันบอก
ข้อมูลของเราก็มีการ
แล้วผมจะไปรู้กับคุณไหม มึงถามมึงถามมึงถาม อยากกลัว อ้าวไม่ไม่ฆ่ากูไปไหน ชิบหาย ชิบหายเอาอย่ายิงอ่ะ เรื่องของมึง
สองปีตลอด
ไม่ใช่เรื่องของกูกูไปแล้ว
แต่ละพื้นที่ดินแล้วใน
โอ้โห วนไปวนมากูกลับมาที่เดิมสัตว์
ที่
มาชิบหาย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  เซิร์ฟอื่นน่าจะมันอย่างนี้ผมว่า อยู่ฐานมันเลย ผมคิดได้ไงอ่ะ เดินมาอยู่ฐานมันเลย โอ้โห ตอนนี้ผมต้องการการ ถ่ายรูปไหม เออผมก็ลืมสแคปรูป ตั้งแต่แม่ง ไม่ทงไม่ถ่ายรูปแล้ว นี่ไง ชีวิตกูรอดไหมกูไม่รู้แต่กูรู้ทางเดียวกูต้องแพ้ หรือไม่ก็กูต้องตาย สองนาทีรอดไม่ได้สองนาที มึงเป็นแจกคนอื่นแดกมาแดกกูมาตรงนี้ ได้ มึงจะแดกกูใช่ไหม มึงจะแดกกูคนนี้ใช่ไหม มึงคิดว่าจะจะแดกกูได้ใช่ไหม มึงคิดอย่างนั้นใช่ไหม มึงคิดอย่างนั้นใช่ไหม มึงคิดอย่างนั้นใช่ไหมมึงผ่านตรงนั้นได้มึงเท่มากเลย รอดแล้วเว้ย ยิงให้โดนสักนัดนึงเออเจ็บเออ มึงตายไป ไม่ช้าแล้วกู สักพักกูจะเด้งออกแล้วมึง จะแจกแล้วเป็นไร เหลือสองคนเอาไม่คิดนานเลย เย้สมน้ำหน้าตก เออต้องรอดแล้วล่ะต้องรอดต้องรอดต้องรอดเราเชื่อมั่นไม่ว่าอย่างนั้น เราต้องรอด อะไรขึ้นมาโจมตีเหรอ วายกระโดดไม่ถึงวายเออ What the fuck คุย ต้องวนฐานมัน กูกล้ามากเลยกูวนไปฐานมัน กูไม่ตามกูจะไปด้วยตัวเองเว้ย ว้าเฟี้ยวเลย ชิปซอมบี้มาแล้ว แล้วกูอยู่ทันมันด้วยนะ มีทางมีทางเดียวมีทางเดียวหลบอยู่ตรงนี้หลบอยู่ตรงนี้หลบอยู่ตรงนี้ก่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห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  กูอยู่หลังซอมบี้ ชิบหายชิบหายชิบหาย กูรอดกูรอดอยู่ กูรอดได้ไหม รอดรอดดิกูรอดกูรอด กูรอดไง เฟี้ยวอะ กูรอดเออกูรอด
คือเพลงรักเดิมแล้วก็เพลงใกล้รุ่งนะคะ
เฮีย เฮียกูรอด
ถามความรู้สึกของคุณโตนะคะว่าณคืนนั้นคุณโตคิดยังไงถึงได้มาตกลงว่าจะไม่กลับมา
เอาคนใหม่เข้ามา
ภาพนั้นแล้วก็ ลา ตอนที่ ได้นั่ง ได้ดู อย่าง น้ำตาไหลแล้วก็คืนนั้นก็ ไม่ได้ตก
คำหยาบเยอะจังวะ ต้องด่าซอมบี้กัน แต่มันมีซอมบี้ โอ้โห ชิบหายแล้วไง ไปแล้ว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  เออแล้วไง
บอก
สัตว์เอ้ย เป็นใครฮิฮิ ผมรู้ละว่ามาจะด้วยฮิ เฮียเฮีย อุ้ยเอาปากกา ไอปิงเยอะสุดเหรอ ปิงกูน้อยสุดป่ะวะหรือกูเยอะสุด ไอเอ็มซาวนี่คืออ้าวออกจากเกม กูเนี่ยแหละอ้าวไม่ใช่ครับ อ๋อไอตัวนี้
มี
เอาไป
ศักยภาพมาก
แล้วเชิบอ่ะ โอเค เชิบ เออ
ได้กลับไป ดูประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างยกยกตัวอย่างเคสที่เราฟังที่เราได้ยินก็คือเคสของเจเจ ความน่าสนใจ
อ่าบอกมันบอกมันบอกมันทำไม
ชีวิต
ฝากกดติดตามไหม
จบลงตรงนั้น เพลงนี้ทำนองแบบนี้
เชี่ยเอ้ยมาดิวะ มีมาดิวะด้วยนะ
ตีกระแส
ก็ได้โอเคมาดิ
ว่า เป็นความสามารถมาก
ไม่รู้พูดถึงกูเปล่าไปละ
ผมผมเลือกเพลง
ข้ามโอเค มา แต่มาไหนกูยังไม่รู้เลยมาไหนวะกูยังไม่เจอใครเลย
เราพยายามที่เรา
ชี้
เพลงมัน
ฐานมันที่เอ้ย สัตว์กูมาฐานมันด้วย
คือเพลง
ชิบหาย
แนวเพลง
มันอยู่ไหนกันหมดเหรอ
แต่ทุกๆ
บอกกูหน่อยไม่รู้ อย่าปล่อยกูหลอดคนเดียว
มันจะไม่
อย่าปล่อยกูหลอนคนเดียวดิวะ
ที่เราจะได้
เดี๋ยว
เพราะว่ามันเป็น
โอ้ หลบซ้าย อ้า เพื่อ
เราต้อง
กูไปหน้าไปตามมันเลยสัตว์
ผมอยากจะบอก
ไอ้กูจะฆ่ามึงเฮ้ยกูอยากต่อยมึงนัก ข้านี่มันเหนือมือมือกูแม่ สุด เก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหม ตาย เก่งนักใช่ไหม ตาย ตกเลย ตายตายหมด ยัง จบแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด กดไลค์กด subscribe นะครับ
เพลงบ่งบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของชนชาติของประชาชน ศิลปวัฒนธรรม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์
บริษัท
กดไลค์นะฮะ ไลค์เขียนไม่เป็นจ้ะ
ถึงความสำคัญ กับดนตรี ฉะนั้นทำให้เรารู้สึกว่ามันสิ่งที่เราทำมันมีค่าและมันสำคัญ
กด ซับ
เราเลยตั้งใจเลยพยายาม
ส ไคร ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ให้คุณโต เล่นหลายเพลงให้บรรเลงความรู้สึกทั้งหมดแต่ก่อนอื่นอยากให้คุณโตฝากถึงน้องๆเยาวชน
บายบายนะฮะ บายท่านผู้ชมทุกคน ทุกคนมารวมกันหน่อยเร็วถุย
ครับผม
เย่เย่เย่
ครับผมสำหรับ
เดี๋ยว เนี่ยคนถ่ายรูปแป๊บ เนี่ย นี่คือคนเทพเทพเทพทั้งหลายนะ เนี่ย
อย่าง ขอให้ตั้งใจขอให้รักษาสิ่งนั้นไว้ บอกเสมอว่าสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำลงไปมีค่าฉะนั้น สิ่งที่น้องๆเห็นกันพวกเราทำได้เนี่ย อย่าง
ชื่อเดี๋ยวผมขึ้นไปหามันนะ อ๋อ บายนะฮะลาก่อนนะฮะท่านผู้ชม บาย